ฮีโร่มาแล้ว ที่มาที่ไปคือ วันนั้นน้องพั้นซ์โทรมาบอกว่าพี่แพรมาจับแมงสาบให้หนูหน่อยได้ไหม ก็เลยแบบว่า โอ้ ได้เลยสิ ก็เลยโอเค ลงไปตั้งแต่ลงบันไดหนูก็พูดว่าฮีโร่มาแล้ว ฮีโร่มาแล้ว เสียงงี้เสียงงี้ฮีโร่มาแล้ว หนูพูดอยู่คำเดียวว่าฮีโร่มาแล้ว แล้วหนูไม่รู้ว่าพี่เกดไลฟ์อยู่ไงแล้วคือพี่เกดกำลังพูดเรื่องตึงเครียดอยู่อะทุกคน
ทานาบาตะ CGM48 แล้วก็ First Performance ของโฮโคริโนโอกะนะครับ โฮโคริโนโอกะ โฮโคริโนโอกะนะคะ ขอทราบว่า
ฮีโร่มาแล้วมาสามรอบ
อ๋อแค่ปะ ก็นึกว่าพูดเลย
ตอนหนูดูใช่ไหมหนูก็แบบเคฮีโร่มาแล้วรอบหนึ่งก็เริ่มอายละรอบสองมาก็โอเคอายทำใจได้อยู่ แต่ก็แบบไม่คิดว่ามันจะมีรอบที่สามไงไม่คิดว่าฮีโร่มันจะออกมาตรงครั้งที่สามพอฮีโร่มาครั้งที่สามแล้วนี่ก็แบบ <laughs> ฮ่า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 ขำท้องแข็งเลยเมื่อวานนี้ สิ่งนี้จะกลายเป็น digital footlong sheet ของหนูไปตลอด